ครับ
คะเห็นว่าเพิ่งไปเที่ยวมา
นะฮะสนุกมากนะครับสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเป็นการเที่ยวที่ได้ประสบการณ์มากๆเลยครับ
เห็นข้ามไป
เอาข้ามข้ามไปประเทศพม่าเพื่อนบ้านเนี่ยฮะน่ารัก อ่าผมผมมีความรู้สึก ไม่รู้ว่าเวลาไป ที่ที่ใดมีความสุขทุกที่แต่ว่าสังขะเป็นอำเภอที่ โอ้โห พูดไม่ถูกเลย ว่าชาวบ้านคนที่นั่นน่ารักทุกคน มีความสุขมากๆมีครับมีข้ามไปพม่ามีแฟนคลับด้วย
มีคนจำเราได้ไหมคะแบบ
มีแฟนคลับพม่าด้วย ดีใจฮะดีใจ
รู้จักเราอันนี้ไป้กับกับใครยังไงคะ
ได วันนี้ไปกับเพื่อนๆฮะไปกับเพื่อนๆกัน สามสี่ คน
ทำไมถึงตั้งใจที่จะไปสังขะอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ป้า ป้าที่เรารู้จักนะครับอยู่ที่นั่นไปเที่ยวบ่อยแล้วก็มีรีสอร์ทที่นั่นเราก็เลยเออไหนๆเราก็ช่วงนี้เป็นช่วง ว่างพอดีพักพอดีก็เลยไปไปเที่ยวกันโอ้โหมันมันได้ feel มากจริงๆมันดูลำบากใช่ไหม
ในรูปดูเหมือนเราไปลำบากเลยด้วยแสง ดูไปลำบาก
ด้วยการที่แต่งสีภาพนะฮะด้วยการที่แต่งสีว่ามันดู dark dark แบบลุยๆหน่อยด้วยแต่งตัวด้วยเปล่ามีกระป๋องกระเป๋าเป้
กระเป๋า backpack มาก
แต่จริงๆเดินสามสี่เก้าก็ไม่ได้เดินแล้วครับแต่ก็แต่ก็ไปลุยนะไปลุยจริงๆติดใจครับผมแปลกใจเลยว่าทำไมมันกลายเป็นโลกหนึ่งเลยที่นั่น
อย่างนี้ติดใจไหมคะ แสดงว่ามีแผนให้ว่างๆก็อาจจะอยากไปอีก
ใช่อยากไปอีกนะฮะแต่ปัญหาการเดินทางไกลพอสมควรไกลครับ
ล่าสุดที่เราไปนี่เราไปยังไง
ขับรถไป
ขับรถไปจาก
จากกรุงเทพ
ไกลนะ
กรุงเทพไปกาญประมาณสามชั่วโมงและจากกาญเนี่ยไปสังขะอีกสองร้อยโลฮะแล้วไม่ได้ทางธรรมดาทางอย่างนี้เลย เบ็ดเสร็จก็ หกเจ็ด ชั่วโมงครับ
เพลียเลยทีเดียว
เพลียแต่สนุกแต่อิ่มอิ่มความสุขใช่ฮะใช่
ถามถึงผลงานบ้างค่ะตอนนี้ยังไงคะเห็นมีละครหลายเรื่อง
ครับ ครับผมตอนนี้ก็แหวนปราบมารนะครับที่จะจบแล้วเสาร์นี้ก็สพลลักษณ์แล้วก็โยพบาลเจ้าขาปีสองคู่ซ่ารถแซ่บครับ ปีหน้าได้ชมกันแน่นอน
อย่าง เหมือนล่าสุดเหมือน นางเอกคู่เราป่วย
อ๋อใช่ฮะต่อย
ออยเป็นอะไร
รถคว่ำครับ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วก็เป็นห่วงมากๆใจหายครับ
ใจหายไหมคะตอนเขา เห็นว่าแบบมี
กำลังถ่ายปิดกล้องวันสุดท้ายใช่ปิดกล้องวันสุดท้าย ต่อยต่อยไม่มีสติสองวันสามวันไม่ไม่รู้สึกตัวอะไรเงี้ยเข้าห้อง ไอ ซี ยู สงสารมากเพื่อนคนหนึ่งฮะทำงานด้วยกัน กองหยุดผมถ่ายไม่ได้เลยผม ทำไงดีคิดอยู่เงี้ยทำไงดีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไร เออเป็นแค่นี้ก็ยังดีดีกว่าเป็นหนักไปกว่านี้ปลอดภัยแล้วเพื่อนอะไรเงี้ยฮะ
แต่ก็คือตอนนี้ก็ปิดกล้องอะไรไปเลย
ปิดกล้องเรียบร้อยครับก็ ออนสุดท้ายก็วันเสาร์นี้แหละ
อื เห็นล่าสุดแบบว่ามีเพลงด้วยใช่ปะ
เพลงอ๋อเพลงละครครับเพลงละครแหวนปราบมาร
ละคร แฟนคลับก็ดีใจที่แบบเอ้ยกลับมาร้องเพลงมีเพลง
เอ อจริงๆจับกังผมว่าร้องนะ <laughs> แต่เป็นเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยแต่นี้ก็เป็นเพลงสตริงอีกแนวหนึ่งไป
ก็อีกแนวหนึ่ง
ก็สนุกนะฮะเพลงแหวนปราบมารเป็นเพลงที่เพราะมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ที่ที่แต่งแล้วก็เลือกเพลงนี้ มีความหมายดีมากนะครับ
ค่ะคนก็ชมแบบเสียงดีมาก
เพลงนี้ เหรอครับขอบคุณมากฮะผมร้องแบบมั่วเลยนะ <laughs> ร้องมั่วไปเลยอ่ะ
มีอ่าน feedback ได้ติดตามฟีดบง feedback ไหมคะ
อ่ะก็มีบ้างฮะแฟนคลับเอามาให้ดูก็ก็ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่ให้โอกาส
แบบนี้จะมีแบบไปเป็นนักร้องเลยไหมคะอย่างเงี้ยคนก็เชียร์เออ
เป็นได้แต่จะมีคนฟังผมหรือเปล่าอ่ะ
ทุกอย่างนี่เป็นตลกเป็นอะไร
โอ้
หลายๆอย่าง
ก็อยากทำนะฮะอยากทำให้ทุกอย่างเลยสนุกดี
ถึงปีใหม่บ้างปีใหม่ปีนี้ไปไหนคะ
ปีใหม่แหละครับเอ่อทำงานครับปีใหม่ทำงานแต่ก็จะมีเวลาว่างอยู่ก็จะไปพักผ่อนกับที่บ้าน
อืม อ๋อไปบ้านไปไหนต่างจังหวัดต่างประเทศ
ต่างจังหวัดฮะต่างจังหวัด
พักผ่อนเนาะ
ใช่